โอ้เห็ดเกาลัดครับ เยอะเลยจ้า มาจ้ะเพื่อนๆเก็บเลยเก็บเลยทีนี้ ดงเห็ดเกาลัด <laughs> อุ้ยกรอบดีมากเลย มาเลย แบบนี้เดี๋ยวเอาฟองน้ำออก นี่จ้ะเพื่อนๆว่าจะไม่ข้ามมาแล้วเชียว อุ้ยตายแล้วเพื่อนๆดิอุ้ยได้แต่ก้านนะเน่าแล้วด้วยอุ้ยตายแล้วเพื่อนๆไม่ได้อ่ะดอกนี้เสียดายจังเลยอ่ะ เยอะเลยเพื่อนเป็นดงเลยดีใจเลยจ้ะ กรอบนะ เนี่ยขาเขาจะกรอบมากเลย แบบนี้ใช้ได้จะฟองน้ำไม่เอาออกเอาแต่นอเอาแมงเนี่ยออก <laughs> เกาะแน่นเลยนะ นี่เพื่อนๆสองดอกเลยงามนะงาม เห็ดเกาลัดอะไรดอกนี้ กำลังกินเลยเพื่อนโอ้โหบลูนศพนะจ๊ะ อีกดอกเพื่อน นี่นี่นี่ ดูดิ มันน่าจะมีคนไม่รู้จักแหละ ดูดิเขาเหยียบมันเนี่ย มันน่าจะมีคนไม่รู้จักอะเสียดายจังเลยเนี่ย เหยียบซะแบนแต่เลย มาจ้ะ นี่นี่ ขานี่แบบ กรุบกรอบมากนะขานะ ไปดูดอกนี้สิดอกนี้ไม่แน่ใจ มันนิ่มไปแล้วนะ ขาน่าจะได้เดี๋ยวเอาขาไปเพื่อนๆขาได้อยู่นี่อีกดอกเพื่อนด้วยโอ้โห นี่เก็บมันอยู่ในซอกจ้ะ นี่เพื่อนๆ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะมานี่อีกดอก โอ้ย นั่งคุกเข่าเลยเนี่ยขอเห็ด <laughs> ดูเพื่อนดูดิอุ้ยเดี๋ยวต้องไปปาดอีกนะไม่รู้ว่ามันดีแค่ไหนนะ นี่ นี่มีอีกเพื่อนๆนี่โอ้นี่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  นี่อีกจ้าเธอ นี่เลยนี่เลยโอ้โหอันนี้นะเพื่อนๆเอ้ย กรุบเลยจ้ะ กรุบมากเลยแบบนี้นะโอ้นี่อีกดอกหนึ่งข้างๆถุงเลยดูดิ <laughs> อยู่ข้างๆถุงนะเธอนี่ มา มาจ้ะเพื่อนๆนี่อีกดอก โอ้โห นี่ ถูกใจเลยขาอ้วน นี่เพื่อนๆดอกนึง ดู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  นี่จ้านี่จ้า เห็ดผึ้งเกาลัด เนื้อหวานอร่อยเหมือนกัน เพื่อนๆนี่มีอีกมีอีก มันมองไม่รู้เลยนะเดี๋ยวดูดิสีเดียวกับใบไม้เลยอะ นี่อีกดอก ปีนี้เป็นปีแรกเลยที่ได้เจอแบบนี้เนี่ย เราไม่ค่อยได้เจอ เจอยากเพื่อนๆ ส่วนมากเจอดอกสองดอกอะไรอย่างเงี้ย นี่ มีเยอะเลย อันนี้แก่แล้วเสียดาย เสียดายแก่แล้วจ้ะ แก่หลายดอกเลย นี่จ้ะเพื่อนๆ ดอกนี้ นี่ใช้ได้อยู่ ดอกนี้ใช้ได้ เดี๋ยวเราก็แกะเอาเนี่ย ฟองน้ำเนี่ยก็ออกนะ นี่จ้ะ อันนี้เดี๋ยวปาดออกอ่ะ แต่แบบนี้ใช้ได้อยู่ มา เห็ดผึ้งเกาลัดนะทุกคน ปีนี้ได้เยอะ ปีนี้ได้เยอะ ดีใจขนาด นี่ฟองน้ำมันนิ่มมากเลยจ้ะ เอาออก เดี๋ยวต้องตัดขาเพราะว่ามันแก่ไปเรื่อยๆอ่ะ ก่อนถึงบ้านอ่ะ นี่ดอกจ้ะเพื่อนๆ จับแรงก็ไม่ได้นะ โอ้ย อันนี้หักเลยเพื่อนๆเลย อันนี้ไม่เอา เอาแต่ขาแล้วกันทั้งนั้น มีตรงไหนอีกเอ่ย อันนี้ไม่ใช่เกาลัดแล้วเพื่อนๆ นี่อะไรอ่ะ โอ้ย นิ่มแล้วจ้ะ นี่เพื่อนๆ ดอกนี้ โอ้โห กำลังกินเลย ดอกสวย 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 นี่ดอกสวย มันจะเป็นสีฟ้าๆนะ เวลาเราไปโดนเขาอะจ้ะ เรียกบรูนศพ พรางตามากเลย สีเดียวกับใบไม้ เพื่อนๆดูดิ มันจะมองยากนะ ตัดแต่ตรงนี้นะ เนี่ยดูดิ ตัดแค่ตรงนี้ แบบนี้นี่เห็นไหม มันจะเป็นสีฟ้าพอเราไปโดนเขาอะ เหมือนจะเป็นแมงเลย แน่ใจ หรือว่าเขาแก่เราไม่แน่ใจ อุ้ย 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 ขาดีอันนี้ ตัดนะจ๊ะ ตัด ไว้ตรงไหนดี วางแถวนี้แหละ เราจะตัดแต่ขาแล้วกันนะ เดี๋ยวไปเลาะที่บ้านอีกทีหนึ่ง นี่จ้ะ ขาก็ดีจ้ะเนี่ย อันเมื่อกี้น่าจะขาไม่ดีที่เป็นรูๆนะ เป็นแมงแน่เลย ของอร่อยเนาะ ขามันกรุบๆ เพื่อนๆ กรุบมากเลย ตัดเลยจ้า นี่ นี่จ้า โดนน้ำจ้ะ เขาโดนน้ำแบบนี้เราไม่เอาฟองน้ำออกนะ ประมาณนี้เราว่ากินได้ อร่อยดี ฟองน้ำของอันนี้ถ้าแก่แบบนี้เอาออก มันมีทากด้วยเนี่ย ทาก เยอะแท้ล่ะ แบ่งกัน อยู่ในป่าเยอะแยะเห็ด ครั้งแรกเนี่ยเก็บเห็ดอันนี้ได้เยอะ เพื่อนเราปกติเราได้ดอกสองดอกเอง ใบไม้ร่วงก็ตกใจจ้ะ ดูดอกนี้ดิ ตัดอันนี้ออกไปก่อนเนาะ อันนี้ดีดี อันนี้ดี ดีดีดี อันนี้ดอกมันใหญ่ไปเราเอาฟองน้ำออก มันอร่อยมากกับทากชอบอะเห็ดเนี้ย นี่จ้า เอาออกไป ขานี้หัวหาย ขาโอเคจ้ะ ขาอร่อย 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 อร่อย เก็บครั้งแรกนะเนี่ย ปกติไม่ได้หรอกจ้ะ อย่างที่บอกไป เจอแต่แบบว่า แก่แล้วหรือไม่ก็เจอนิดหน่อย อันนี้เจอเยอะเลย ดีใจเลยจ้ะเพื่อนๆ ไม่คิดว่าจะเจอเยอะนะนี่